สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่ทุกคนครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลทุกแกทุกมุมทุกสาขาอาชีพครับ อยู่กับผมพอน้องตุ้ยไทยอีสานบ้านงัวบาคือเก่าครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ไปให้บ่ทันมา สวัสดีผู้ที่ไปหน้าบ่ทันกลับครับพี่น้องครับ
นี่ฟ้องขึ้นอีกแล้ว
เจอกันอีกคลิปอีกรอบครับเมื่อนี้ที่พาพี่น้องมาสัมภาษณ์ครับเพื่อนร่วมงานเนาะครับมาจากมาจากไสก่อนน้องเพชร
สปปลาวครับ
สปปลาวเนาะมาอยู่นี่จักปีแล้วน้องเพชร
งาน อ่าหกเจ็ดแปดปีแล้วครับเจ็ดแปดปีงานประมาณเจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปีเนาะ อืมตอนนี้ขึ้นฮอดบ้านบ่ก่อ
คิดฮอดอยู่ครับตอนนี้ก็คิดฮอดอยู่แต่มันเมื่อบ่ทันได้
อืม เมื่อบ่ทันใดเนาะมันเป็นน้ำหยังคือเมื่อบ่ทันใดครับ มันด่านปิดบ่
แม่นครับด่านปิดถึง
ถ้าด่านปิดเนาะ
แม่น ช่วงช่วงโควิดนะครับก็เมื่อบ่ได้ตอนนี้เฮ็ดงานเก็บเงินไปก่อน
อืม เก็บเงินไปก่อนเนาะพอช่วงนี้เฮาหาเทียมันเกิดหยังขึ้นหาเทียแบบว่ากระทันหันมาเฮาจังสิมีเงินเก็บกลับบ้านเนาะ
แม่น แม่นครับเก็บเงินไปก่อน
อื
ถ้าเรามีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไปก่อน
ม อืม
บ้านแต่ค่อยกลับทีหลังก็ได้
ครับเนาะ จังค่อยกลับ
ก็ ครับ
เรา อันพ่อแม่ทางบ้านเฮายังอยู่บ่น้องน้องเพชร
ยังอยู่ครับเฮ็ดในไชนาอยู่แถวบ้านนั่นล่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแล้วเงินทองเพิ่นได้ใช้จั่งใดน้องเพชรเพิ่น
แม่น ก็โอนไปเดือนละสองสามพันนี่ล่ะครับแล้วแต่เงินเราแล้วแต่เพิ่นขอ
อื ม เออเพิ่นมีลูกจักคนครับผู้เฒ่าอยู่บ้านน้องเพชร
สี่คนครับ
สี่คนก็รวบรวมเงินแต่ละสิ้นเดือนเฮาก็ฝากเมียให้แม่นบ่
แม่นครับได้แน่บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้เราก็
อืมคนแดงคนหนึ่งมีผู้หนึ่งบ่มีก็ฝากลงไปเนาะ
แม่นบ่มีก็ฝากไปก่อน
อืมดีแล้วล่ะน้องเพชรดีแล้วล่ะ
แม่นครับ
แล้วบัดนี้อั่น
มา ครับ
เฮามานี่ เฮามานอนหยังครับ มานอนความลำบากหรือว่านอนแบบจั่งใดครับ
มาญ้อนความลำบากยากจนนี่แหละครับถ้าบ่นั่นก็บ่อยากจากบ้านจากช่องมาดอกครับ
อืม อืมมันญ้อนความจำเป็นญ้อนความทุกข์ความยากว่าซั่นเนาะญ้อนปากญ้อนท้องเฮาเนาะ
แม่นครับความทุกข์ความยากแม่นครับ
อืมเฮาจั่งได้ได้ดันด้นหนีจากบ้านจากซอง
แม่น
เนี่ยเป็นทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อน้องเพชรเด้อ
ครับครับครับ
อยากฝากอิหยังสำหรับผู้ที่กำลังท้อแท้บ่นี่ทางพอพี่น้องเฮาทางสปปลาว
อ๋อ
เอฟ ซี เฮาทางเมืองไทยก็ตามนี่
สู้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 เด้อครับจั่งใดก็บ่ต้องยอมแพ้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืมสำหรับโรคร้ายเนาะ
ฝากทุกคนแม่นครับสำหรับโรคร้ายเดี๋ยวมันเป็นได้มันก็เซาได้ครับ
อืมแม่นแต่
ก็มีการเฮ็ดการเฮ็ดงานไปก่อนครับบ้านจั่งค่อยกลับทีหลังก็ได้
แต่ว่าในใจเฮาน่ะยังคิดฮอดพ่อฮอดแม่อยู่เนาะ
แม่นในใจยังคิดฮอดพ่อคิดแม่
คิดฮอดบ้านคิดฮอดไร่ฮอดนาคิดฮอด วันที่เฮาเคยหนีจากมาเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นครับคิดฮอดอยู่หนีจากมา
อืมสำหรับ
บ่ได้เมือก็โดนแล้วหลายปีแล้ว
เอ่อ